นายอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง พร้อมด้วยนายรณรงค์ ทิพย์สิริ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง นายวิรุณ สิทธิวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนสอบสวนและนิติการ ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐ ชาญศิลป์ ผู้อำนวยการกองอาสารักษาดินแดน ร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พลตำรวจตรีชูศักดิ์ ขนาดนิจ ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี นางสาววรนันท์ สำอางศรี ผู้แทนสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และรองผู้อำนวยการมูลนิธิอิมมานูเอล ประเทศไทย แถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ามนุษย์ 4Sex Creator มีพฤติการแสวงหาประโยชน์จากการผลิตและเผยแพร่สื่อลามกอนาจารเด็ก โดยมีการนำเด็กสาวอายุเพียง 16 ปี มาร่วมประเวณี โดยไม่ปิดบังใบหน้า และทำการส่งต่อในกลุ่มลับ Twitter และ OnlyFans โดยอธิบดีกรมการปกครอง กล่าวเน้นย้ำให้ช่วยสอดส่องดูแลเด็กและเยาวชน เป็นหูเป็นตา แจ้งเบาะแสหรือการกระทำความผิดเข้ามา เพื่อให้ทุกหน่วยงานร่วมกันบูรณาการแก้ไขปัญหาให้สำเร็จ แม้มีเพียงเบาะแส เราจะไม่นิ่งเฉย เราจะสืบค้น และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมต่อไป
แก้ไอ ขับเสมหะ ดำดำ